มีจุก จูน เพ็ญชุลีชนะฟ้องมือที่สาม ได้ค่าทดแทนสูงสุดในประวัติการณ์ ทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุ จูน เพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลา ชนะฟ้องมือที่สาม ค่าทดแทนสูงสุดในประวัติการณ์จากกรณีจูน เพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สามเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทนั้น ล่าสุดทางทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าคำพิพากษาวันนี้โดยให้เหตุผลสรุปรวมๆได้ว่า หนึ่ง ประเด็นว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ เหตุผลคือมีตัวโจทก์เบิกความพร้อมพยานเอกสารที่เป็นภาพถ่าย รวมถึงคลิปวิดีโอที่จำเลยกับสามีโจทก์แสดงออกต่อคนทั่วไป มีการไปเที่ยวด้วยกัน มีการไปเลือกซื้อสินค้ารวมถึงจำเลยเคยพูดกับพี่สาวของจำเลย รับว่าคบหากับสามีโจทก์มาแล้วสองปี จึงรับฟังได้ว่าจำเลยแสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์อันทำให้โจทก์มีสิทธิ์เรียกร้องค่าทดแทนได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสองสาม วรรคสอง ประเด็นเรื่องค่าเสียหาย เหตุผลก็คือโจทก์สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี และประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท โจทก์กับสามีโจทก์มีการแต่งงานตามประเพณี มีสินสอด หนึ่งล้านบาท ในการแต่งงานมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ทั้งก่อนเกิดเหตุครอบครัวของโจทก์มีความสุขดี แต่ต่อมาทำให้ครอบครัวแตกแยก ขาดความรักความอบอุ่น ถึงขั้นต้องรักษาพยาบาล เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการแล้ว จึงกำหนดค่าทดแทน ให้จำเลยชำระแก่โจทก์เป็นจำนวนเงิน สี่ ล้านบาท พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย ผมสรุปได้เท่านี้ เพราะต้องคัดคำพิพากษาฉบับเต็มอีกครั้งครับ เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับ ต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิ์ของจำเลยหรือไม่นะครับ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณที่ไว้ใจทีมงานเรานะครับ ขอบคุณที่เลือกเรา เราจะดูแลเมียหลวงต่อไป ซึ่งคดีนี้ได้ค่าทดแทนเยอะสุดในประวัติการ แพงที่ไม่ต้องพยายาม จูน เพ็ญชุลีหนูแก้ว